กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่สปีชีส์เดียวกันทุกคนเลยนะครับผมอยู่กับผมHuwFuแล้วก็วันนี้เราก็อยู่กันในรายการแบบนี้ก็ได้หรอรวมๆกับน้องเอาอะไรมาให้พี่ดูนะครับซึ่งจะเป็นเก็บตกคลิปนะครับมันจะหมดแล้วแหละน้องเขาส่งมาให้นะครับผมโอเควันนี้เราก็จะดูคลิปของน้องให้หมดเลยนะครับแล้วมันจะเป็นยังไงจะสนุกหรือตลกขนาดไหนไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับไปโอเคคลิปนี้มาจากน้องอ่าอนุสลาภูทองนะครับ <laughs> ชื่ออ่านชื่อจริงโอเคเรามาดูคลิปนี้กันนะครับโอเคครับเป็นพี่ชีวะนะครับ วี อาร์ number one จะขับร้องโดยพี่ชีวะและผองเพื่อนยูทูบเบอร์ไหนไปดูซิอ่าฮะเฮ้ยพี่เว้ยด้วยว่ะ
คน YouTube นะครับ
เออคน YouTube
สวัสดีครับผมเต้เซนไฟเยอร์นะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการ
พี่เต้พี่เต้ <laughs> พี่เต้มาได้ไง
ทดลองไฟไหม้มือ แต่
เอออะ
ไม่ไหม้มือ แต่ไม่มือ
ไฟ
แต่ไม่ไหม้มือ มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ไฟไม่มือแต่ไม่ไหม้มือ อ่ะฮะ What the fuck พี่เต้มาราคีโว้โอ้โหแตกเอาเฉียบเอาลุงโทนี่
คน YouTube นะครับ
อ้าวคน YouTube เออ
โอ้
โอ้
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
อ่ะฮะ
อยู่กับผมชีวัตรแล้วก็
อืม พี่ชิวัตร
อร่อยง่ายสไตล์ดูดี ไม่ใช่ละ Cooking with ชีวัตรดีกว่านะครับอืม
อ่าถ้าผมจำไม่ผิดรายการนี้พี่ชิวัตรได้อ่าซื้ออะไรนะไอ้เครื่องทอดไร้น้ำไร้น้ำมันมาใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ
วันนี้ผมได้ของเล่นมาใหม่เรียกว่าของเล่นก็คงไม่ถูกมั้งเครื่องครัวนะครับ
อันนี้ผมดูอยู่ อ่าฮะ อืม
มันคือ Air Fryer หรือภาษาไทยเขาเรียกว่า
แตงโมนะฮะ
เอออ่ะ
คน YouTube นะครับ
เออ
แตงแตงแตงโม
แตงโมแตงโม
โอ้
คน YouTube นะครับ
คน YouTube เอออ่ะพี่ชิวัตกูอ่ะ
คน YouTube นะครับ คน YouTube นะครับ
อ่ะเอามาเอาให้สุด
โอ้
โอ้
คน YouTube นะครับ คน YouTube นะครับ
เออคน YouTube
คน YouTube นะครับ
โอเคนะครับคลิปนี้ โมโนเดย์ อี เอ็กซ์ อี นะครับจะเกิดอะไรขึ้นเมื่ออ่าเมื่อเอาเหล่าคนดังมายำรวมกันในเพลงเดียวอ่ะฮะ
หมันไส้ผู้จัด
อ่าฮะ
จับสองขาเลยไหม
ร้องเลย
อ่า
ไม่หัวเราะน้ำตาไหลเลย
เฮ้ยใช่เหรอพี่
เอออะไรวะ
เออกูว่ามันมีความสุขนะ
<laughs> ฟินเลย
เออมันฟินอ่ะ
เอา
เอาตรงๆเลยนะ
เออเอา โอ้ย อ่ะฮะ เออเออ แย่เลยลุงมาไอเนี่ย เออ เออ เออเอา
อ๋ออ๋อวุ่นวายจังมาทำไมกูไม่ขี่รถไปเซเว่นซื้อข้าวกิน
เอาเทียงเทียงเลยนะ
เออ
ต้องอะไร
อ่าคลิปนี้ไม่ดราม่านะครับถ้าพี่ชิวัตดูเตรียมตัวฮาอ่ะฮะอันนี้ไม่ใช่พี่ชิวัตดูนะครับอันนี้พี่หัวฟูดู
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมปาราคาแล้วอุนมุชมาดีนาวสาลผมชีวัตแล้วก็รายการสาระที่ไม่มีนะครับ
เออ เอออ่ะ เออ
อยู่ในช่วง ผมจะออกคลิปให้ได้เลยเฮ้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 ย ไม่ใช่ละวันเสาร์เมามีมนะครับก็เป็นรายการที่น้องๆทางบ้านเนี่ยส่งมีมมาแล้วเราก็มาดูด้วยกันนะครับ
เออ อ่ะฮะ เออ
ครับ
เออ
โอเคเสาร์เมามีมอาทิตย์นี้จะเป็นยังไงไป ไม่ครับ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
อ่ะฮะ
แล้วไงได้ปลา
เฮ้ยรวยได้ไงอ่ะ
ทำไมมันเป็นแบบนั้นนะ
เออ
รู้แต่ว่าชาวบ้านเขาน่าจะไปนอนเนี่ย
น่าจะบักครับผม
นอนแล้วก็ ลอยทะลุบ้านออกมาเนี่ยนะ อืม อืมอืมเอาเอายังไงยังไง
อะไรอ่ะ
แล้วขี่มาได้ยังไงวะ เออเอา
สงสารฉันเถอะ
เออ แล้วแล้วขี่มาได้ยังไงอ่ะพอจอดเสร็จปั๊บ
อะไร
หลุดเป็นชิ้น
โอ้นี่ไงเออ
ๆผมเห็นน็อตตัวหนึ่งหลุดออกมาอะไรเงี้ยแล้วมันก็พังทั้งคันเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเสียงไม่หาย
เออ รอบไหนไม่ทราบแต่รอบนี้นะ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 
เอออ่ะ ไม่นะ อ้า อ้าไม่ พี่ชิบะนะ ผมโดนสะกดจิตแล้วพี่
What? What the fuck?
นี่ไงบักบอสเหลืออีกคลิปสุดท้ายนะครับผมมาเรามาดูกันเลย น่าจะเป็นรวมเสียงหัวเราะอ๋อเสียงหัวเราะนะครับผม อืม เฮ้ยเกือบแล้วอีกนิดเดียวปะโถเอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วโอเคครับผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วถ้าใครมีอะไรติชมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยหรือถ้าใครอยากให้ผม react คลิปอะไรก็สามารถทิ้งลิงก์หรือทิ้งชื่อคลิปไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไป react อย่างแน่นอนนะครับก่อนจะจากกันไปวันนี้ผมก็มีหนึ่งบทเพลง มาให้ทุกคนได้ฟังนะครับซึ่งช่วงนี้กำลังฮิตเลยก่อนจบกันไปมาฟังเพลงนี้กันนะครับผม
เท่านี้แหละนี่มันถึงเดินมา
Yeah yeah yeah
ได้ยินเสียงกุญแจดังบงลัง เสียงกุญแจดังบงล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 ัง บงลังเสียงกุญแจดังบงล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 ัง บงลัง มึงไปทำอะไรมาเนี่ยว่าฉันกำลังเท่านี้แหละนี่มันถึงเดินมา ได้ยินเสียงกุญแจดังบงลังเสียงกุญแจดัง เสียงกุญแจดัง เสียงกุญแจดัง